อันนี้แอนจะผัดกินเองนะคะ แอนไม่ได้ผัดขายค่ะ แต่ทางเราผัดขายเราก็ผัดเหมือนกันนะคะกะเพราเป็ดคลุกข้าวนำเสนอวันนี้นะคะเนาะสิผัดไปกินข้าวที่ป่าค่ะมื้อเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะก่อนที่เราจะหยุดการทำงานนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาทำเมนูผัดกะเพราเป็ดคลุกข้าว ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือเป็ดอบน้ำผึ้งของเรานะคะเพื่อนๆแอนได้ซื้อมาเป็นกล่องแล้วก็มาจัดการหั่นแล้วเฮากับแพ็คแขะเข้าตู้แข็งยังซี่ค่ะ เจ้าคะ แล้วก็เอาไปฟิตแข็งเพื่อที่จะสะดวกสบายในการใช้ค่ะมื้อเจ้า แล้วก่อนที่เราจะเอาไปใช้แอนก็จะเอาเข้าตู้เวฟนะคะ นี่ค่ะเข้าเวฟแต่ละจุกนี้แต่ละอันนี้คือ1กล่องนะคะ เราก็ทำการเวฟนะคะ ประมาณนาที2นาทีค่ะ นี่นะคะกะเพราเป็ดคลุกข้าวนำเสนอวันนี้นะคะเนาะสิผัดไปกินข้าวที่ป่าค่ะมื้อเจ้าค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เป็ดของเราแอนเอาเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเป็ดอบน้ำผึ้งนะคะ ที่เฮ้าซื้อเป็นอบเสร็จเรียบร้อยมาสะดวกสบายในการที่เฮ้าเอามา ประกอบอาหารค่ะมื้อเจ้าค่ะแค่เรามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ชั่งกิโลนะคะ เพราะว่าเป็ดเขามีค่อนข้างแพงเฮ้าต้องสั่งกิโลค่ะ สั่งกิโลสั่งเป็นขีดนะคะ แล้วเอามาเป็นอาหาร1กล่องนะคะ แล้วเราจะมาทำในเมนูผัดกะเพราคลุกข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ตั้งกะทิเลยตั้งกระทะเลยนะคะตั้งกระทะเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะแบบนี้เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะคะ เหมือนกับ นี่ค่ะ เราก็ก่อนอื่นนี่เลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปคือเก่าเหมือนกับรายการผัดปกติบ้านเราเลยค่ะ อันนี้เราผัดกินเองเนาะค่ะเนาะ กระเทียมค่ะ แล้วอันนี้คือพริกที่เรา เข้าเตรียมไว้ถ้าขายให้ลูกค้านั่นแหละค่ะ แอนก็จะใส่ลงไปพร้อมกับอันนี้แล้วก็ไปผัดให้เขาหอมนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเผ็ดเยอะเยอะเกินเนี่ยสิเฮากะค่อนข้างที่สิลำบากนะคะ ลำบากในการท้องไส้ของเราแต่นี่ก็ค่อนข้างเผ็ดเลยเด้อค่ะ แล้วเฮาก็ใส่เป็ดของเฮานี่ลงไปขัวนะคะ เหมือนกับผัดกะเพราเลยนั่นแหละค่ะ ทุกอย่างทำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วเป็ดอบน้ำผึ้งของเรานี่ มันสิพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปปรุงอะไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่าในรสชาติที่เขาอบมานี่คือสุกคือโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้ว สาวอุดรจะใส่ หอมลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อความอร่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พริกหวานค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอปิดไฟแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าเขาผัดค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเป็ดที่อบแล้วมีรสชาติค่อนข้างหวานค่ะ แล้วแอนก็จะใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่กะเพราลงไปเลยสุกแล้วดินี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วดินี่ ห้ามใส่น้ำซุปหรือใส่อะไรโดยเด็ดขาดนะคะ นี่ค่ะ ปิดไฟไว้นิดนึงค่ะ แล้วแอนจะมาเอาข้าวนะคะ ข้าวนี่แอนก็ใช้ข้าวตัวเดียวกันเลยนะคะ กับที่เราขายค่ะ เดี๋ยวจะผัดปริมาณกล่องหนึ่งให้ดูเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะเนาะ แอนจะใส่อยู่แค่ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้แต่ละที่แต่ละทางทำไม่เหมือนกันนะคะกะเพราคลุกข้าวนี่ แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้คือสูตรทางร้านเราแต่ที่ร้านเราขายจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าขายดิบขายดี ก่อนอื่นที่เราจะไปปรุง เราจะไปเติม เราจะไปแต่งอะไรนี่เราต้องชิมนะคะ เพราะว่าหยังเป็ดเขาเรียบร้อยเขาปรุงมาเหมือนที่สาวอุดรว่าไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องไปผัดให้เม็ดเขาละเอียดมากมาย ให้ออกโคโลเคเล่ประมาณนี้เลยค่ะ มันจะมีอรรถรสในการกินนะคะ เราผัดจริงขายจริงเมนูนี่ค่ะ นี่นะคะ อือหือ เป๊ะเวอร์ค่ะมุเจ้าค่ะ เผ็ด หอมน้ำผึ้ง แล้วก็รสชาติสิออกหวานๆนิดนึงค่ะ นี่เลยนะคะกะเพราเป็ดราดข้าวสาวอุดรกินเองค่ะ วันนี้เอาหนึ่งเมนูมาฝากเคล็ดลับการผัดง่ายๆมาฝากสำหรับใครที่ไม่ได้ขายเป็ด เอาเมนูเป็ดๆมาฝากนะคะ อันนี้คือขายจริงทำจริงเฮ้าบ่ได้แค่ว่าผัดโชว์นะคะ อาหารนี่ค่ะ เดี๋ยวแอนจะตักให้ดูเลยว่าอาหารหนึ่งกล่องของเราสิมีประมาณซ้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดออกมาแล้วนะคะสิได้ประมาณนี้ค่ะ คืออาหารหนึ่งกล่องของเราในราคากล่องนี้ถ้าเป็นเป็ดเราขายอยู่ที่149โครนนะคะ เพราะว่าเป็ดนี่เฮาสิขายในราคาค่อนข้างที่สิสูงก็อย่างอื่นค่ะ เพราะว่าเขามีราคาที่แพงแต่ก็รองมาจากกุ้งนะคะ แต่ถ้าเขาสั่งว่าบวกเป็ดเฮากับบวกไปให้เป็ดให้เพิ่นไปใน2ก้อนเฮากับบวกคิดปริมาณเข้าไปอีกในราคาที่บวกเป็ดนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ว่าเป็ด600กรัมนี่มันน้อยเกินไป เขาก็อยากเพิ่มเป็ด เฮาเฮ็ดให้เพิ่นได้หมดทุกอย่าง ขอให้สั่งค่ะ ใครอยากได้แบบไหนสั่งมา ใครอยากได้เผ็ด ใครอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ว่ามาค่ะ เพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วว่าในเมนูผัดกะเพรานี่ เขามีรสชาติจี๊ดจ๊าด อะไรนะคะ ประมาณไหนจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นรสชาติของฝรั่งเฮาก็บ่ได้เฮ็ดจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะคะ แต่อันนี้แอนผัดเอง กินเอง จะห่อไปกินที่ป่าเห็ดค่ะหมู่เจ้า รสชาติเขาก็เลยสิค่อนข้างที่สิจี๊ดจ๊าด แล้วก็ถึงใจเหมือนกับแบบว่ารสคนไทย คนไทยเฮาเลยค่ะ สำหรับรสฝรั่งของเฮานี่ เฮาสิใส่พริกไปแค่นิดหนึ่ง แล้วก็เอามาทุกอย่างมาผัดเหมือนกันเลย ก็สิออกมาเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราขาย ที่เราทำรายได้ ที่เฮาได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากเขาเลยค่ะ อันนี้คือเฮาเฮ็ดจริงขายจริง อาหารไทยแบบประยุกต์ที่เราขาย เมนูนี้ข้าวคลุกกะเพราก็บ่ได้น้อยหน้าไปกว่าผัดข้าวสิว่า บ่ว่าสิอเมริกอกอเมริกัน ผัดข้าวสวีเดนก็ไม่ได้น้อยหน้าจากที่ไหน ข้าวคลุกกะเพราของสวีเดนก็บ่ได้น้อยหน้าจากที่อื่นคือกันค่ะหมู่เจ้าค่ะ ทุกอย่างขอให้เฮาเฮ็ด แล้วก็เฮาตั้งใจ แล้วก็เฮา ทุกอย่างขายได้ค่ะหมู่เจ้าค่ะ ทุกอย่างขายได้ อาหารไทยเฮานี่ขึ้นชื่อเรียงนามอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้เนาะค่ะเนาะ วันนี้มาแป๊บๆ เราก็จะไปนะคะ ทักทายเพื่อนๆ สักนิดนึงสำหรับคลิปที่ตักอาหาร คลิปที่ดูลูกค้า พุงเล็กพุงน้อยพุงใหญ่ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าหรือคลิปวันหลังจั่งซี้นะคะ หลังจากที่บ่ได้มั่วอยู่กับการเก็บเห็ด หรือไม่ได้มั่วกับการไปๆ มาๆ กะสิเก็บคลิปบรรยากาศนั้นมาฝาก แต่กะสิพยายามมาเก็บคลิปที่ลูกค้ามากินข้าว หรือลูกค้าตักบุฟเฟ่ต์ให้เพื่อนๆ ดูก่อนที่เราจะไปไหนมาถ่ายให้เพื่อนๆ ดูก่อนที่เฮาสิบ่ได้ถ่ายแบบว่าไปทางอื่นก่อนจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าถ้าได้ออกจากร้าน หรือถ้าได้เข้าป่า หรือถ้าได้ไปไหนแล้ว คือไม่ได้กลับเข้ามาร้านอีกเลยค่ะ อย่างถ้าไปแล้วก็คือไปตะลอนตะลอนจั่งซี้แหมค่ะ กะสิประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะหมู่เจ้าค่ะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ